เราก็บอกว่าพี่พี่รู้ไหมว่าทุกวันนี้ที่พี่ทำอยู่อ่ะมันสำคัญต่อเด็กมาก เด็กจะไปทางไหนจะจะเป็นศิลปินต่อไปไหมอ่ะมันอยู่ที่คนคนอย่างพี่คนตำแหน่งพี่ที่แบบจะช่วยประคับประคองใจเด็กแล้วก็พาเด็กไปสู่ทางที่มันแบบมันเป็นทางที่เขาฝันอย่างเราเป็นยังไงเราก็เป็นไปอย่างนั้นแล้วเราก็แค่ support เขาแค่นั้นเลยมันมันก็เลยง่ายมากสำหรับความรักครั้งนี้ค่ะ เราไม่ค่อยไม่ได้คิดว่าแบบการแต่งงานมันจะคือสิ้นสุดของความรัก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ มันก็แบบจบแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แบบไม่ได้วาดฝันว่าเราจะต้องเป็นผู้หญิงกับใส่ชุดแต่งงาน เพราะว่าแบบวาดฝันว่ามีคนข้างๆที่ดี แค่นี้แบบจบแล้วใช่ค่ะ ไปเรียนอะไรเรียนปริญญาโทค่ะใช่คือหนูเรียนเอ่อนิเทศศาสตร์เอ่อปโทอยู่ที่จุฬาค่ะใช่ค่ะ เอกเอ่ออุตสาหกรรมสร้างสรรค์ก็คือที่เราเนี่ยค่ะเหมือนที่เราทำงานกันอยู่ทุกวันนี้ใช่ค่ะเรียนเกี่ยวกับ เอ่ออุตสาหกรรมการผลิตไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงหรือซีรีส์ค่ะใช่
ยากไหมลูกกับการเรียนปอโทด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยากมากค่ะแล้วก็เหมือนกับ ด้วยความที่ อาจารย์ค่อนข้างเข้มงวดใช่ค่ะแล้วเราก็เลยเหมือนแบบ เออต้องต้องค่อยๆต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เหมือนเราก็เออแบบทำงานมาตลอดเลยนะคะก็คือที่ผ่านมาเราทำงานมาตลอดเลยแล้วพอเรามาหยุดแล้วเรียนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวยากในช่วงแรกแต่หลังๆก็คือทำได้ช่วงแรกคือร้องไห้ พิมพ์งานไปส่งอาจารย์ร้องไห้ แล้วเวลาผู้จัดการโทรมาแบบครูซีมาเขาโทรมาหาเราบอกทำไมมีงานนี้นะเราบอกว่าไม่ได้ค่ะครูอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ครูเขาเป็น เรียนสาขาเดียวกับเราแล้วก็เรียนปโทแบบจบมาแล้วเป็นรุ่นพี่เราเขาก็จะรู้ว่ามันหนักมากค่ะเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นเราก็ต้องยอมสละงานวงการไป
ไปเยอะเลยใช่ค่ะไปเยอะเลย
มีพลาดงานใหญ่ๆบ้างไหมคะที่รู้สึกว่าเออเสียดายนะแต่ว่าเออเราเอาเรื่องเรียน
ก็มีค่ะมีเยอะเลยใช่ค่ะมีมีหลายมีละครหลายเรื่องเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ใกล้จบหรือยัง
ตอนนี้อยู่ในช่วงทำ thesis ค่ะก็คือไม่ไม่ต้องไปเรียนเยอะแล้วค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คือ่รับงานได้อย่างเต็มที่
ใช ฝากด้วยนะคะ <laughs> หนู จะกรอบแล้วค่ะ <laughs> ฝากด้วยนะคะใช่ค่ะ
เห็นเมื่อกี้บอกเรียนอุตสาหกรรมเกี่ยวกับความบันเทิงเอ๊ะหรือว่าจะมาช่วยใครในการแบบเป็นศิลปินนักแสดงหรือเปล่า
อืม เอ้ย มีมีมีได้รับคำชวนนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็บอกว่าเราคงไม่เก่งพอที่จะมาแบบเป็นคนเบื้องหลังเราเพราะว่าเรารู้ว่าคนเบื้องหลังเนี่ยเก่งมากแล้วก็ใช้แรงกายแรงใจในการทำงานเยอะมากเลยเราเป็นคนเบื้องหน้ามันก็จบไปวันๆแต่เบื้องหลังคือเขาต้องคิดเป็น long term อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็แบบได้ให้เอ่อให้คำแนะนำได้เอาความรู้ที่เรียนมาแนะนำได้แต่ว่าถ้าเข้ามาทำจริงๆจังๆอาจจะอาจจะยังไม่ไม่เก่งพอค่ะ
แต่อย่างนี้ไม่ต้องไปฝึกงานอะไรอย่างงี้ใช่ปะถ้าฝึกอาจจะไปฝึกกับพี่กั้งได้นะ เออเขาทำเพลง
เขาชวนนะเขาชวนแต่สมัยก็บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าหนูแบบมาด้วยเส้นสายหรือเปล่าเออมาแบบเอ๊ะมาทำงานอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างพอเห็นพี่กั้งทำงานแล้วมันแอบยากกังวลอะไรไหมว่าถ้างานหนัก
เขาช็อกนะคะใช่คือพี่กั้งต้องปรับตัวเยอะมากฉันบอกเลยแล้วก็เขาพยายามมากเขาเขาตั้งใจมาทำตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าณวันนั้นเนี่ยที่เขาเป็นศิลปินอ่ะเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรคนแบบไหนที่คอยแบบ support ใจแล้วก็แบบนำเขาไปในจุดจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาพยายามเป็นคนคนนั้นให้กับน้องๆทุกคนในค่ายเลยที่จะมาเป็นศิลปินในช่องเอ่อใน One Music อะค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ทำเต็มที่จริงๆแล้วก็อาจจะมีช็อกบ้างเพราะว่าด้วยความที่บอกว่านักแสดงเนี่ยเราทำงานเป็นเป็นวันๆเนาะแล้วก็เราจำบทก่อนหน้านั้นแล้วเราไปทำงานแต่ว่าการเป็นคนเบื้องหลังเนี่ยเหนื่อยมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำงานแบบ long term จริงๆเหมือนพี่ๆอย่างเงี้ยพี่ๆก็ต้องคิดโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ต้องมี พี อาร์ คนนั้นคนนี้มันมันมันยากมันยากมากค่ะ
เรามีให้กำลังใจเขายังไง
เราก็บอกว่าพี่พี่รู้ไหมว่าทุกวันนี้ที่พี่ทำอยู่อ่ะมันสำคัญต่อเด็กมากเด็กจะไปทางไหนจะจะเป็นศิลปินต่อไปไหมอ่ะมันอยู่ที่คนคนอย่างพี่คนตำแหน่งพี่ที่แบบจะช่วยประคับประคองใจเด็กแล้วก็พาเด็กไปสู่ทางที่มันแบบมันเป็นทางที่เขาฝันใช่แล้วก็เหมือนแบบทำความฝันของเขาให้เป็นจริงมันคือมันคือพี่เลยอะไรเงี้ยเพราะนั้นหนุนใจพี่เขาแบบมากๆค่ะใช่
อัปเดตเรื่องความรักหน่อยเป็นไงบ้างคะกี่ปีแล้วตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วเรื่องราว
ค่ะ ก็สี่ปีแล้วนะคะแป๊บแป๊บเดียวใช่ก็คือสี่ปีแล้วตอนนี้ความรักมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาใช่ก็คือเหมือนแบบ ก็แค่เขาเรียกว่าไงคะก็อยู่ด้วยกันไปคุยกันไปในแต่ละวันให้กำลังใจกันไปในแต่ละวันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ยากไหมเราต้องมีการปรับตัวอะไรมากขึ้นไหมเพราะระยะเวลามันเพิ่มมากขึ้นเนาะเราเรียนรู้กันเยอะ
ไม่มีอะไรยากเลย <laughs> เหมือนแบบด้วยความที่พอหนูผ่านวัยวัยหนึ่งมาหนูก็รู้สึกว่าความรักมันก็แค่เหมือนแบบ ให้เกียรติกันแล้วก็เรา support กันถ้ามีอะไรก็ช่วยเหลือกันเป็นแรงให้แบบให้ให้อีกฝ่ายหนึ่งคนนึงต้องการอะไรในวันที่เขาเหนื่อยเราก็แค่ support ใจเขามันก็ไม่ไม่ยากค่ะไม่ยาก
แสดงว่าสำหรับคู่เรามันเป็น feel แบบคู่ support กัน
ใช่ค่ะแล้วเราก็เหมือนไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวของกันและกันด้วยค่ะก็คือเป็นไปตาม อย่างเราเป็นยังไงเราก็เป็นไปอย่างนั้นแล้วเราก็แค่ support เขาแค่นั้นเลยมันมันก็เลยง่ายมากสำหรับความรักครั้งนี้ค่ะ
ราบรื่น
ราบรื่นไม่ค่อยปีหนึ่งจะทะเลาะกัน
มีไหมเคยมีดราม่า
สักสักครั้งหนึ่งแล้วก็เรื่องแค่แบบว่า เรื่องตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
อย่าบอกว่าเรื่อง อาหารเรื่องร้านเลย
ไม่ไม่เรื่องเล็กมากค่ะแค่เรื่องแบบว่าไอ้ไอ้ที่ตรงเนี้ยมันชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันแค่นั้นใช่ทะเลาะกันแค่เรื่องทิศเรื่องทางอะค่ะพี่กั้งเขาจะเป็นคนแบบจำทิศเหนือเป็นทิศใต้ทิศใต้เป็นทิศเหนือ แล้วเราก็เป็นคนจำไม่ค่อยถูกเหมือนกันจะทะเลาะกันแค่เรื่องนั้นนะคะ
ปีใหม่มีวางแผนไว้ไหมว่า กี่ปี
อุ้ย เลยเหรอ
เรามีแอบคิดไหมหมายถึงว่าวางแผนตัวเองไหมว่าอายุเท่าไหร่หรืออะไรประมาณนี้
จริงๆหนูอ่ะไม่ไม่มีภาพแต่งงานในหัวไม่ใช่เพราะว่าไม่รักนะคะแต่หมายความว่าเราไม่ค่อยไม่ได้คิดว่าแบบการแต่งงานมันจะคือสิ้นสุดของความรักใช่แต่ว่าเรามองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจมันก็แบบจบแล้วอะไรเงี้ยค่ะแบบไม่ได้วาดฝันว่าเราจะต้องเป็นผู้หญิงกับใส่ชุดแต่งงานเพราะว่าแบบวาดฝันว่ามีคนข้างๆที่ดีแค่นี้แบบจบแล้วใช่ค่ะ
พี่กั้งเป็นผู้ชายที่ณตอนนี้
ดีที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ต่อให้ ต่อให้อนาคตจะไม่ได้อยู่กับหนูสมมุติค่ะจะไปเจอใครใหม่ก็จะบอกว่าพี่กั้งเป็นผู้ชายที่ดีมากค่ะ